หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดร.สนองวรอุไร สำนักพิมพ์อัมรินทร์ ข้อ สิบห้า ปลีกวิเวก คำถาม การปฏิบัติฝึกจิตให้บรรลุธรรมนั้นไม่จำเป็นต้องปลีกวิเวก แต่ใช้การเจริญสติในชีวิตประจำวัน และการทำความเห็นให้ถูกต้องตามความเป็นจริง ก็เพียงพอแล้วใช่หรือไม่ คำตอบ คำว่าวิเวก คือความสงัด การนำตัวเองไปอยู่ในที่สงบ ห่างจากผู้คนนั้นเรียกว่า กายวิเวก สมัยที่ผมไปฝึกปฏิบัติที่วัดมหาธาตุ เนื่องจากมีคนมาก หาความสงบสงัดได้ยาก จึงได้นั่งหันหน้าเข้ามุมห้อง แล้วทำจิตภาวนา ผลที่เกิดขึ้นคือมีใจสงบ ในวงเล็บจิตวิเวก และมีกายสงัด ในวงเล็บกายวิเวก ดังนั้นในชีวิตประจำวันที่อยู่บ้าน หากทำใจให้สงบ ทำกายให้สงัดได้ ก็เท่ากับว่าเป็นการปลีกวิเวกได้เช่นกัน แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม